โอเคครับ สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะฮะ วันนี้จะมาอัดคลิปเล่นนะครับ การแต่งเสียง รอก BG นะครับ คือผม เลือกแผ่นอะไรต่างๆมาหลายแผ่นนะ ก็ ไม่สำเร็จสักทีนะครับ มือใหม่นะฮะ ก็เลยลองหาแผ่นที่เป็นโมเดลที่มันเสียงแบบเพราะๆใสๆนะครับ ดังๆนะครับ ก็ ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ไปเจอแผ่น อะไรอะแผ่นทองเหลืองในปลั๊กไฟนะครับผม ปลั๊กไฟ รื้อออกมาเลยนะครับ หรือเราจะเจอตัวนี้นะ เอาหาเลือกที่ปลั๊กที่มันไม่ได้ใช้นะครับ หรือไปหาที่แบบที่เขาไม่ใช้ก็หยิบมารื้อเลยนะ ก็ แต่งใส่ คือสปูลตัวนี้จะเป็นโมเดลของผมนะ อาจจะดูยำๆ เน่าๆนะเน่าๆ เริ่มจะเน่าแล้ว ก็ลองใส่ดูนะ ผมเลือกแผ่นอะไรต่างๆ spacer บ้างซอบว่างนะครับกิฟปักผมของลูกก็เอามาเล่นนะ ไม่ได้สักที แข็งบ้างหัก เดี๋ยวก็หัก พอดึงเล่นก็หักนะครับ มาเจอปลั๊กตัวนี้นะ ลองดูนะ อันนี้แผ่นนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แข็งมาก เนี่ย แข็งมากนะครับ ต้องแผ่นนี้ครับ นะลองฟังเสียงนะครับ ก็ หัดแต่งเล่นไปตามภาษาคน เล่นเบ็ดนะครับ ฟังเสียงนะครับ นะได้ไหมฮะ ใสๆนะครับ มีลั่นแน่ มีลั่นแน่ ปลาตะโกกนะฮะนะ <laughs> แถวนี้ปลาตะโกกเยอะนะครับ ใสไหมครับ โอเคนะครับ ผมก็ลุยต่อนะฮะแผ่นนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีการแบบติดกาว หรืออาจจะเจาะสปูลใหม่นะครับ นี่มันสวยงามกว่านี้ อันนี้มันเน่าไปนะฮะ โอเคนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อนะทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม